ต่อวงจร ง่ายๆครับหลอดไฟผ่าน
เอาด้านข้าง
รีเลย์4ขาหรือ5ขาแล้วแต่ถนัด ใครซ้อมอันไหนมาก็เอาตัวนั้น
แดงดำ
ใช้วิธีการต่อ
นู่นนี่เลือดดำ
ง่ายๆครับให้รู้หลักการทำงานของรีเลย์ว่ารีเลย์มันทำงานยังไง สายไหนคือขดลวดสายไหนคือหน้า contact จิ้มครับไฟต้องติด เอาไฟติดนะไม่เอาควัน ต่อง่ายๆเลยครับ ไม่ต้องผ่านสวิตช์ครับจิ้มเลย ใช้วิธีการจิ้มคู่บวกคู่ลบเลย อันไหนไฟเข้า บวกอยู่ไหน จิ้มลบโอเคนะครับจิ้มลบเอาจิ้มบวกไว้ก่อน ครับพอเราจิ้มลบเสร็จปุ๊บนะครับรีเลย์ทำงานกระแสไฟก็ไหลผ่านไปยัง หลอดไฟนะครับพอเราตัดวงจรเสร็จปุ๊บรีเลย์ก็หยุดทำงานไฟก็จะดับโอเคครับผ่านอ้าวถอดชื่ออะไร